ที่จังหวัดพิจิตรวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวบ้านรอบเหมืองแร่ทองคำ นำโดยนายชัยพรสุดศิลป์ ประธานชมรมคนรักเหมืองทอง ได้นำชาวบ้านในพื้นที่รอบเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัด จำนวนกว่า หกสิบ คน เข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร แสดงการสนับสนุนการกลับมาเปิดดำเนินการของเหมืองแร่ทองคำอีกครั้ง หลังถูกปิดเหมืองมาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเป็นเวลากว่า ห้า ปี และรัฐบาลได้อนุญาตให้เปิดเหมืองอีกครั้ง ซึ่งชมรมคนรักเหมืองทอง ประกอบด้วยพนักงานและอดีตพนักงาน ครอบครัวผู้ประกอบการ ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ขาย ในพื้นที่ สาม อำเภอในจังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเหมืองแร่ทองคำได้แสดงตัวตนโดยแสดงบัตรประชาชน เพื่อแสดงว่าเป็นคนในพื้นที่ตัวจริง และยืนยันว่ามั่นใจในมาตรฐานการทำเหมือง และการดูแลสิ่งแวดล้อมตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนด ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ปรากฏว่าได้สร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพให้กับคนในพื้นที่ในทางตรงกันข้าม เหมืองทองคำยังเป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่ มีการซื้อขายสินค้าและบริการของคนในพื้นที่โดยรอบ เป็นแหล่งรายได้ ไม่เฉพาะแต่เหล่าพนักงาน แต่ยังสร้างผลกระทบเชิงบวกเป็นทวีคูณ ไปถึงผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าปลีก ร้านชำ ร้านอาหาร แม่ค้าตลาดนัด อันเป็นรากฐานของเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง
ครับผมในฐานะประธานชมรมคนรักเมืองทองซึ่ง ได้มีสมาชิกเป็นชาวบ้านที่อยู่ในรอบๆพื้นที่เหมืองแร่ทองคำ นะครับเรามีวัตถุประสงค์เพื่อมาให้กำลังใจสืบเนื่องจากว่าที่ผ่านมามีคนมีคนจากนอกพื้นที่ซึ่งมาให้ข่าว มาให้การโจมตี การทำงานของบริษัทอัครารีสอร์ทหรือว่าหรือว่าเหมืองทองในพื้นที่เนี่ยว่า ได้สร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมบ้างด้านสุขภาพบ้างเราซึ่งเป็นสมาชิกคนในพื้นที่ เราก็อยากจะมาแสดงพลังให้กับทางหน่วยงานราชการรวมถึง หน่วยงานของรัฐทุกๆหน่วยที่ ที่กำลัง กำกับดูแลและก็กำลังเฝ้าสังเกตการณ์การทำงานของบริษัทอัคราว่าเราคนในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆซึ่ง เราสัมผัสสิ่งแวดล้อมสัมผัสสัมผัสการทำงานของบริษัทเราไม่มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเลยพวกเรามีความเข้าใจนะครับเศรษฐกิจปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้แต่ เมื่อองค์กรตรงนี้กลับมาเรามั่นใจเหลือเกินว่าพื้นที่ตรงนี้ จะได้รับการกระตุ้นให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าปัจจุบันอย่างแน่นอนครับ
ต่อมานายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ลงมารับหนังสือจากกลุ่มชาวบ้านรอบเหมืองดังกล่าว โดยระบุว่าได้รับเรื่องดังกล่าวไว้พร้อมดำเนินการรายงานส่งต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลเพื่อให้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ให้สบายใจได้ว่าผู้ว่าเป็นกลางดูแลคนพิจิตรอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็จะตรวจสอบแล้วก็ทำหนังสือ แจ้งส่วนกลางไปคือตั้งแต่ สำนักนายกรัฐมนตรีคือพระท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมถึงกระทรวงมหาดไทยด้วยแล้วก็ ผมเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมที่ อธิบดีกรม การเหมืองแร่เป็นคนอนุญาต แต่ต้องหนังสือต้องไปจากจังหวัดนะครับก็ก็พวกเราก็ ให้ รักพิจิตรได้รักเมืองทองได้ก็แต่อย่าให้เกิดการทะเลาะกันอย่า ขัดแย้งถึงลงไม้ลงมือเพราะอย่างน้อยก็คนไทยด้วยกัน อ่าก็อย่างเงี้ยมีสิทธิ์ทุกคนเป็นสิทธิ์โดยเสรีภาพของทุกคนคนคัดค้านเขาก็มีสิทธิ์คนสนับสนุนคนรักพิจิตรหรือรักเมืองทอง ก็ ก็เป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ขออย่าทะเลาะอย่าตีกัน เพราะว่าก็จะเอาเหตุผล นะครับ ว่าเหมืองทองมีแล้วข้อดียังไงข้อเสียยังไงหรือก็ต้องมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นแหละหรือคนที่มาคัดค้าน เท่าที่ทราบผู้ว่าทราบก็คือ ที่ถามวันนั้นไม่มีคนพิจิตรเลยเป็นคนพิษณุโลกและคนสุโขทัยนะครับไม่มีคนพิจิตรเลย ก็ได้รายงานส่วนกลางไปแล้วแต่วันนี้ส่วนมากเป็นคนพิจิตรใช่ไหมครับ
ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน